สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็ถึงยามมื้อแลงแล้วนะครับผมมื้อนี้ผมมากาง เต็นท์นะครับที่ตะการตาแคมปิ้งชลบุรีนะครับผมพี่น้องครับยามมื้อคืนมืดตึ๊บนะครับผมพี่น้องเบิ่ง แสงไฟแต่ละเต็นท์นะครับอันนี้คือเต็นท์ผมนะครับไฟแลนเยิบๆนะครับผม พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ค่ำมืดแล้วนะครับผมและที่สำคัญครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งที่ละมื้อนี้อาหารเมนูผม มื้อนี้เมนูหยังครับผม
หมูย่าง
หมูย่างนะครับกระทะเกาหลีของเฮานะครับผมนะครับกับ
เนื้อย่าง เกาหลี
น้ำเจ๊กฮวยของเฮานะครับผมพี่น้องครับผม พี่น้องครับ บรรยากาศจังสี่มันต้องกิน น้ำเจ๊กฮวย ป๊าด พี่น้องครับ มันคือมาแสบมันนวดแท้ มากิน ไอเนื้อย่างนะครับนี่ พี่น้อง
กระมัง
นี่ครับ นี่เห็นบ่ มันขาดมาได้อีหลีกับเนื้อย่าง
บรรยากาศว่างกลางเต็นท์
นี่ครับผมเป็นยังไงพี่น้อง มันเป็นของคู่กันเด้ นี่ครับ ป้าเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องมากินนำกันเด้เนาะครับ นี่ใส่เป็นเตาแก๊สได้นะครับ พวกนะ เตาแก๊สปิกนิกครับพี่น้อง กับบรรยากาศแบบนี้มันต้อง เดี๋ยวสิกินข้าว ให้พี่น้องเบิ่งพร้อมนะครับ นี่ว่ามันแสบมันนัวส่ำใดนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ตั้งแต่เข้าไปกิน
ไปเฮา ลุยเลยดีกว่า
ว่ามันยังไม่สุก
บ่เว้าหลาย จัดไป มาครับพี่น้องครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่อยู่เทิงกระทะของเฮานะครับ สามารถรับประทานได้เบิดแล้วนะครับผมมาสิพาพี่น้องกินอันดับแรกนะครับ ตับ นี่พี่น้องเอ้ย จิ้มเข้าไปน้ำจิ้มหมูกระทะบ่ จิ้มเข้าไป จิ้ม หนักๆเลยครับ จิ้ม พลิกกล่องมาฝั่งนี้มาครับพี่น้องครับผมนี่ แซ่บๆนำกัน บรรยากาศกลางเต็นท์มื้อนี้นะครับ คือมาแสบมันนัวแท้ ตำน้ำเต็มห้วย ป๊าด มาครับ เอายังต้นนะฮะ ปลาเนาะ อื้อหือ มันตอนไงพอด มาครับพี่น้อง นี่คือปลา จิ้มเข้าไป พลิกกล้องมาฝั่งนี้ ยัดเข้าปาก อื้อหือ ตามด้วยผัก อื้อหือ ป๊าด พี่น้องครับ การกินข้าวนอกบ้านนี่มันก็แซ่บจั่งซี้เด้พี่น้อง แม่นบ่ เห็นไหม อื้อหือ พี่น้องอยากกินตอนไหนบอกผมด้วยล่ะ ปลาหมึกไปแล้ว มีฮอดไข่พี่น้อง โอ้ ไข่นกกระทานี่แหม เขาเอาปลาหมึกเนาะ นี่ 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 พอดีเลย ปลาเถอะ มา จิ้ม พี่น้องครับ บ่แม่นว่ามีแต่เมนูย่างอย่างเดียวนะครับ ต้มก็มีครับผม นี่เห็นบ่นี่ หม้อต้มย่างดีนะครับ อื้อหือ นี่ครับ ยัดเข้าปากพี่น้องเอ้ย อื้อหือ โอ้โห อื้อหือ แซ่บอีหลี มันได้เท็กเจอร์นะครับ ในการกินข้าว อื้อหือ ทุกอย่างมันออกมาเบิดนะครับ บ่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อปลาหมึก แล้วก็ฟีลการกินของเฮา มันแซ่บครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายเลยครับพี่น้องเด้อ ผมขออนุญาตไปจัดกระทะนี่ให้เบิดก่อนนะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม พี่น้อง มื้อนี้ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ แซ่บ